คนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆรายได้ยังไม่มาก มักมีคำถามนะครับ สามารถวางแผนการเงินได้หรือเปล่าเราอาจจะรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงานรายได้หรือเงินเดือนยังน้อยอยู่แล้วจะไปเริ่มต้นวางแผนการเงินได้ยังไง ผมอยากบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการวางแผนการเงินเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนทุกเพศทุกวัย นะครับการเก็บเงินออมเงินเป็นเรื่องจำเป็น ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่อายุมากอายุน้อยยากดีมีจนยังไงคุณก็ถ้าคุณอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณก็ต้องวางแผนการเงินนะครับส่วนวิธีการและแนวความคิดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป นะครับ ตามช่วงอายุตามเป้าหมาย ของแต่ละคนวันนี้ผมมีหนึ่งวิธีการมานำเสนอเผื่อคุณจะสนใจและเอาไปลองทำดู สวัสดีครับผมกฤษพ่อขอเล่าและนี่คือ DadBoardStory ซึ่งจะสรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงคุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ควรรู้สถานการณ์ที่ควรทราบเพราะนี่คือชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเท่าทันสถานการณ์ต่างๆนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปรอบตัวเรา ซึ่งผมจะรวบรวมมาจากเรื่องจริงกรุณากด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังคลิปผมด้วยนะครับผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังไปตลอดนะครับ คลิปนี้ผมถือเป็นคลิปพิเศษนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่มี FC ท่านหนึ่งนะครับได้กรุณา คอมเมนต์เข้ามา ว่า เกี่ยวกับการออมเงินที่ผมพูดไปใน EP 6 กับ EP 22 นะครับ แต่ทั้งสองคลิปนั้นเนี่ยเป้าหมายการออมเงินเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ หลักล้านนะครับ แต่ FC ท่านนี้บอกว่า ช่วย คุยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมายหลักหมื่นได้ไหมนะครับเป้าหมายของเขาเนี่ยขอเป็นเป้าหมายขั้นต้นก่อน นะครับ DadBoardStory โดยผมกิตพ่อขอเล่าต้องขอขอบพระคุณ FC ท่านนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ติดตามและมีข้อเสนอแนะเข้ามา วันนี้เราก็ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นออมเงิน จนให้ได้เงินก้อนเป็นหลักหมื่น นะครับตอบสนองความต้องการของท่าน ถ้าตรง ตามใจของท่านนะครับก็ช่วยติดตามและแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ การออมเงินเนี่ยนะครับ ผมถือว่าไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับอยู่ที่เป้าหมายของแต่ละคนแต่ละท่านว่าท่านจะมี เป้าหมายยังไงวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ว่าจะมีทำยังไงให้ไปบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ วันนี้เราคุยกันเรื่อง เป้าหมายหลักร้อยไปสู่หลักล้านนะครับ เพราะนั้นเราจะมาวางแผนกัน เป้าหมาย ของคนเนี่ยนะครับ ผมน่าจะว่าเป็นคนเริ่มต้นวัยทำงานแล้วกันนะครับ เป้าหมายอันนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เป็นช่วงวัยทำงานเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงอายุสัก 22-30 ปีนะครับ เป็นช่วงที่ยังค้นหาตัวเอง ค้นหาอาชีพนะครับ ว่าอาชีพไหนเป็นอาชีพที่ใช่ เป็นช่วงเวลาที่รายได้ยังไม่สูงมาก แต่รายจ่ายมีเยอะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเริ่มมีรายได้เนี่ย ก็อาจจะอยากได้สิ่งของต่างๆนะครับ อยากได้ รถ อยากได้อุปกรณ์เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก พวกมือถือแท็บเล็ต ใช่ไหมครับ แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ อื่นๆอีกจีปาถะ ใช่ไหมครับ นอกจากนี้เป้าหมายทางการเงินของคนวัยนี้มักจะเป็นเป้าหมาย ที่เป็นการออมระยะสั้น เช่นออมเงินเพื่อเรียนต่อ ออมเงินเพื่อแต่งงาน ออมเงินเพื่อดาวน์รถ คนกลุ่มนี้มักจะไม่คิดถึงเป้าหมายระยะยาว เพราะคิดว่าเป้าหมายระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว เช่นพวกการวางแผนเกษียณอายุอะไรต่างๆเนี่ยโหม หลายสิบปีไม่คิดถึงใช่ไหมครับ เพราะ แต่ผมว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้จบนะ แล้วก็เริ่มเก็บเงินตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เริ่มบริหารเงินตั้งแต่อายุยังไม่มาก ผมเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วทีเดียว เพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าออมเงินก่อน ลงทุนก่อน ย่อมรวยกว่า จริงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะนั้นเรามาวางแผนการเงินกันเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นเรียนรู้การวางแผนการเงินสำหรับคนวัยทำงานก่อนต้องทำอะไร ก่อนอื่นคุณต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับ จุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงินคือคุณต้องรู้จักตัวเอง นั่นคือคุณต้องรู้สถานภาพทางการเงินของตัวคุณเอง ว่าคุณ มีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องทำไงคุณก็ต้องทำรายรับรายจ่าย คุณจะทำใน paper ก็ได้ คุณจะทำสมุดก็ได้นะครับ หรือคุณจะโหลดแอปมาก็ได้ นะครับ แอปเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดเลย ธนาคารเดี๋ยวนี้เขาก็มีแอปให้โหลดนะ เพราะว่า ทุกคนนะครับเขาคิดเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องการ บันทึกรายรับรายจ่าย นะครับ คุณ จ่ายอะไรคุณก็จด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 ใช่ไหมครับ หรือคุณใช้แอปในมือถือคุณก็ เปิดขึ้นมาเลยบันทึกไปเลยใช่ไหมครับ คุณได้เงินอะไรมาคุณก็ลงบันทึกไว้จดไว้จดจดจดไว้นะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะรู้ว่าคุณเนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้าง นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าเนี่ยคุณกำลังทำงบการเงินส่วนตัวของคุณแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายคุณก็จะรู้ว่า เงินที่จ่ายออกไปเป็นค่าใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยหรือเปล่า เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถงดได้ไหม นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเรางดได้ไหม เพื่อเราจะได้มีเงินมาออม นะครับ มีเงินเหลือ มีเงินเก็บ ถ้าคุณไม่จด คุณก็จะไม่รู้หรอกครับว่า อะไรที่คุณใช้จ่ายไปจำเป็นอะไรไม่จำเป็น มีเงินเหลือไม่มีเงินเหลือ คุณสุดท้ายสิ้นเดือนคุณก็อาจจะมีเงินโชคดีที่สุดคือมีเงินพอใช้ โชคร้ายก็เงินไม่พอใช้อาจจะต้องหยิบยืมเพื่อนฝูง หรือคุณก็ต้องไปพึ่งพาบัตรเครดิตไปรูดกดเงินสด หรือว่า อาจจะต้องใช้บัตรเครดิตในการรูดของ และคุณก็ผ่อนชำระบัตรเครดิตไม่ได้จ่ายเต็ม 100% มันก็กลายเป็นภาระดอกเบี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ อันเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเลยคุณอย่าเพิ่งก่อหนี้นะครับ หลังคุณเริ่มต้นมีรายได้ใหม่ๆ คุณอย่าเพิ่งก่อหนี้ คุณพยายามชะลอการเป็นหนี้ให้ยืดออกไปให้ได้มากที่สุด นะครับ อย่าเพิ่งเริ่มต้นผ่อนรถ อย่าเพิ่งเริ่มต้นผ่อนบ้าน เพราะอะไรครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ย มันมีอัตราดอกเบี้ยที่ มันเป็นเงื้ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็น น่ากลัวดอกเบี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ย สูญเสียรายได้ไปโดยไม่จำเป็นนะ แค่ลำพังเงินต้นสำหรับผ่อนก็เยอะมากอยู่แล้ว ยังต้องมาเจอดอกเบี้ยอีกใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าทำให้คุณเนี่ยไม่เหลือเงินสำหรับออม หรือคุณจะ มีเงินไปลงทุน คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมครับ อย่าฟุ่มเฟือยเด็ดขาด นะครับ อย่าใช้เงินเกินตัว นะครับ ต่อมาคุณก็ต้อง มีเป้าหมายการออม ใช่ไหมครับ เงินออมคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทางการเงิน คุณต้องกำหนดไปเลยว่าคุณจะออมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ ผมบอกตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่านักการเงินที่ไหนก็แล้วแต่ กูรูด้วยด้านการเงินโค้ชด้านการเงินเขาก็ต้องบอกเลยว่า ขั้นต่ำสุดเลยของการออมเงินก็คือ 10% ใช่ไหมครับ แล้วต้องออมก่อนนะครับ ดึงเงินมาออมก่อน ไม่ใช่ว่าได้เงินมาเอาไปใช้ก่อน มันสุดท้ายก็จะไม่มีเงินเหลือเก็บ เพราะนั้นคุณมีรายได้มาคุณก็ชักออกมาเลย 10% สมมุติว่าคุณรับเงินเดือน สมมุติว่าคุณรับเงินเดือนนะเดือนละ 15,000 คุณก็ ตัดออกมาเลย 1,500 10% ทีนี้วิธี พอคุณบอกว่าคุณจะตัดเงินออกมา 10% 1,500 ทำยังไงต่อ ทีนี้คุณก็ เป็นผมนะเป็นผมก็จะ ให้สถาบันการเงิน ตัดบัญชีเงินเดือนไปเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนี้สถาบันการเงินเขามีบริการตัดเงินอัตโนมัติให้นะครับ อีกบัญชีหนึ่ง คืออะไร เยอะแยะไปหมดเลยครับ ผลิตภัณฑ์ของธนาคารมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินรูปแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ผมแนะนำว่า สำหรับการออมเงินแบบนี้นะครับตัดเงินทุกๆเดือนเท่าๆกันเนี่ยแบบนี้ นี่ดีที่สุด บัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี นะอันนี้ผม recommend ให้ เพราะว่ามันเหมาะกับการที่ว่าคุณจะตัดเงิน ออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้อนเป็นรายเดือน ถ้าแบบนี้คุณก็จะ ไม่เสียดอกเบี้ยด้วย และก็ถูกต้องตามคุณสมบัติของบัญชีด้วย นะครับ ก็คือฝากเงินทุกๆเดือน เขาก็จะมีขั้นต่ำนะฝากเดือน ส่วนใหญ่แล้วทุกธนาคารก็จะมีขั้นต่ำเดือนละพัน ไปถึงเดือนละ หลักหมื่นนะ แต่ทีนี้ผมว่า ถ้าคุณเริ่มต้นคุณก็เริ่มต้นแค่ขั้นต่ำเขาคือเดือนละพัน บางธนาคารอาจจะให้ ฝากได้มากกว่าเดือนละพันสมมุติว่าคุณเปิดบัญชีเดือนละพันบางธนาคารอาจจะบอกว่าอ่ะพันก็ได้หรือมากกว่าก็ได้แต่ไม่ห้ามเกิน 25,000 นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เรามายกตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติว่า คุณเปิดบัญชีที่ผมแนะนำแล้วเปิดบัญชี ฝากประจำแบบปลอดภาษี เดือนละ 1,500 นะสมมุติเรามีเงินเดือน 15,000 เราขอตัดก่อนเลยเงินเดือนออกเราตัดมาเลย 1,500 แล้วเราระยะเวลาการเปิดของเราคือ24เดือนเป้าหมายของเรา24เดือน ดอกเบี้ยนะวันนี้นะครับ ถ้าเป็นธนาคาร กรุงศรีน่าจะ 1.3 นะ ถ้าเป็นออมสินน่าจะ 1.5 นะครับ คือถ้าธนาคารใหญ่เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยเขาจะน้อยกว่าธนาคารเล็กดอกเบี้ยเยอะกว่า นะ แล้ว อันนี้ก็ไม่เสียภาษี นะครับแต่ว่ากติกาคือต้องฝากทุกเดือนนะครับพลาดไม่ได้เขาจะให้พลาดได้ ให้เราพลาดได้รู้สึกจะ2ครั้งนะครับทั้งตลอดอายุสัญญาเนี่ยก็คือ2ปีเนี่ย ให้ไม่ตรงนัดได้2ครั้งหรือไงเนี่ย แต่เราควรจะตรงนะควรจะตรงทุกๆเดือนเป้าหมายเราชัดเจนขนาดนี้แล้วเราอย่าพลาดนะ ทีเนี้ย พอหลังจาก เปิดบัญชีแล้วกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนแล้วกำหนดรายเดือนที่แน่นอนแล้วนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเราจะมีเงินเก็บ ชัวร์ๆอีก24เดือนข้างหน้า เท่าไหร่ก็เอา 1,500 คูณ24เดือน เพราะนั้นเรามีเงินเก็บแน่ๆแล้ว 36,000 คือเงินต้นที่เราดึงเงินเดือนของเราหรือรายได้ของเราไปฝากเอาไว้ทุกเดือน มีโบนัสแถมคือดอกเบี้ย เงินฝากก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ 1% กว่าๆก็คำนวณแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณพันนิดเดียวอ่ะ 1,000 ไม่ถึง 1,100 นะครับ ทีนี้ ผมพูดต่อไปเลย สมมุติว่าเราสำเร็จแล้วสำเร็จ24เดือนได้เงินก้อนมาแล้ว 36,000 หรือ ถ้าเดือนไหนเราได้เยอะกว่า 1,500 เราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใช่ไหมเพราะนั้น ทีนี้เรามีแล้ว หลักหมื่นเราเห็นแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาเงินก้อนนี้ทำอะไรต่อ มันต้องคิดต่อจริงไหม มันไม่ใช่แค่หยุดแค่ตรงนี้เราก็คิดต่อ พอออมเงินได้แล้วทำยังไง ทำไงดีครับพอผ่านการขั้นตอนการเก็บเงินมาแล้ว มีเงินเก็บแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว เก็บเงินได้ตามเป้าหมายแล้ว ก็แปลว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้ว พอมีเงินก้อนหนึ่ง เราทำไงดีครับเราต้องเก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เพราะว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอนใช่ไหมครับ ชีวิตไม่แน่นอนอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ได้ แล้วเราก็น่าจะมีประกันชีวิตเอาไว้สักฉบับหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการจัดพอร์ตการลงทุน นะครับเพื่อให้เงินเติบโต ได้รวดเร็วขึ้น เรามา ดูแต่ละอันดูนะครับ เก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เขาบอกว่า เงินฉุกเฉินเนี่ยคุณควรจะเก็บไว้อย่างน้อย 3-6 เท่าใหม่ๆเนี่ยนะคุณเริ่มต้นเก็บเงินเอาแค่ 3-6 เท่าพอ แต่สำหรับคนที่ มีเยอะแล้วนะ ทำไปได้ระยะหนึ่งแล้วมีเงินพอแล้วผมว่าปีหนึ่งเนี่ยเหมาะที่สุด12 เดือนเนี่ยเหมาะที่สุด จริงๆ เพราะว่าเวลาฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเงินก้อนนี้มันสำคัญจริงๆนะครับ ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วคุณจะรู้ว่าเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย มันเป็นเงินที่ ทำปาดน้ำตาคุณได้ นะ เผื่อคุณตกงานนะครับ เผื่อเกิดเหตุสุดวิสัย เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก็แล้วแต่ มันคือเรื่องที่ไม่คาดคิดที่คุณจะต้องเจอนะ คุณไม่อยากเจอหรอก แต่ผมว่าคุณต้องเจอ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ต้องเจอ ถ้าคุณมีเงินสำรองเอาไว้พอสมควร คุณก็จะรอดไปได้ นะครับ เงินสำรองเนี้ย สำรองฉุกเฉินเนี่ย เอาฝากแบบไหนดี ก็ อาจจะเป็นเงินฝากประจำแบบเป็นก้อนก็ได้นะครับ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น บัญชีเงินมันเป็นเขาเรียกว่า สินทรัพย์สภาพคล่องสูงผมใช้คำนี้ดีกว่า นะ เอาไปไว้กับ สินทรัพย์ที่คล่องตัวสูงนะครับ เช่นอะไร เช่นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ อันนี้ถอนได้เลยใช่ไหม ถ้าคุณเดือดร้อนคุณถอนได้เลย แต่อย่าถอนนะ อย่าถอนถ้า อยากได้มือถือ อย่ามายุ่งกับเงินอันนี้ อันนี้คือเงินฉุกเฉินนะครับ คุณอยากได้มือถือคุณก็ไปยุ่งกับเงินอื่นของคุณ ไม่ใช่เงินอันนี้นะครับ คุณอยากได้ อยากไปกินอาหารหรูๆ อยากไปเที่ยว ไม่ใช่เงินอันนี้ อันนั้นไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินนะครับ ทำแล้วก็อะไรอีก เงินฝากประจำแบบเป็นก้อนๆ ไม่ใช่เป็นแบบรายเดือนแล้วนะ เป็นแบบก้อนๆ ฝากประจำเขามีหลายแบบนะครับ ถ้าฝากประจำแบบเอาเป็นเงินก้อนมาเลย เขาก็จะมีน่าจะเริ่มต้นที่ 50,000 นะ ถ้า ผมจำไม่ผิด ของแต่ละธนาคารเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือฝากประจำแบบเป็นก้อนอย่างเงี้ย ก็คือน่าจะมีเริ่มต้นที่ 50,000 แล้วดอกเบี้ยเขาก็จะสูงกว่า ดอกเบี้ยจะสูงกว่า นะ คุณก็ฝากไปเลย เพราะว่ามันถอนได้ นะครับ หรือคุณจะเอาไปลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินก็ได้ที่สามารถ ไถ่ถอนได้ทันทีทุกวันทำการ นะครับ คุณก็ไปคุยกับทางกองทุนรวมก็ได้ว่าคุณเอาเงินมาพักเอาไว้ตรงนี้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินของผม ใช่ไหมเพียงแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาไปพักไว้ตรงไหน ผมก็เอามาพักไว้ตรงนี้ ใช่ไหมครับเอาขอที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ชัวร์ๆผมถอนได้ เมื่อผมฉุกเฉินเมื่อไหร่ผมต้องมาถอนได้ทันทีใช่ไหม หรือไม่ก็พวกกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นพวกนี้ก็ให้ผลตอบแทนสูง นะครับแล้วคุณก็ขายได้ทันทีเหมือนกัน นะครับพวกนี้ แต่นี่สำคัญที่สุด บัญชีทุกบัญชีออมทรัพย์หรืออะไรก็แต่ห้ามมี ATM เพราะว่า ผมกลัวที่สุดเลยกลัวใจที่สุดเลยก็คือ บางคนแปลความหมายคำว่าฉุกเฉินไม่ออก อะไรทุกเรื่องฉุกเฉินหมดเลย อยากได้โอ้โหมือถือ Apple ออกมาใหม่ อยากได้จังเลยเนี่ยฉุกเฉินแล้ว เพราะว่าคนอื่นเขาถือใช้แล้ว ใช่ไหมครับโอ้เนี่ยมือถือค่ายนี้ออกมาใหม่ คนอื่นเนี่ยข้างๆโต๊ะข้างๆเขาถือแล้วโอ้โหเห็นเขาสวยจังเลยเนี่ยฉุกเฉินแล้วไม่เลยนะ อันพวกนี้ไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินนะครับ พยายามอย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะครับตีให้ออกว่าอะไรเรื่องฉุกเฉินเรื่องฉุกเฉินคือเรื่องอะไร เรื่องพวกนี้คือเรื่องไม่จำเป็น หรือเรื่องจำเป็นคุณก็อย่ามาใช้เงินฉุกเฉิน เงินฉุกเฉินเนี่ย มันคือหมายความว่ารายได้คุณหยุด นะครับรายได้คุณหยุดคุณไม่มีรายได้ที่จะ มาทำอะไรแล้วเนี่ยถึงจะเรียกว่าฉุกเฉินนะ ต่อมา คุณลองสำรวจดู ว่าความต้องการเรื่องประกันของคุณเนี่ยมีไหม เช่น คุณต้องมี ภาระดูแล รับผิดชอบใครบ้างหรือเปล่าใช่ไหมครับโดยมากคนเริ่มต้นทำงานในส่วนใหญ่จะเป็นคนโสดไม่มีภาระ ถ้าไม่มีภาระเนี่ยก็ไม่จำเป็นประกันไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าคุณมีภาระ หรือ อย่างเช่นอะไรคุณเป็นลูกคนโตคุณต้องดูแลพ่อแม่คุณต้องเลี้ยงน้องคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย น่ะคุณมีภาระแล้วใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน ต้องจากไปก่อนวัยอันควร มันจะมีคนลำบากอยู่ข้างหลังจริงไหมครับเพราะนั้นคุณก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะมีประกันชีวิตเอาไว้ ทุนประกันที่คุ้มครองที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมก็น่าจะประมาณสัก5เท่าของรายจ่ายต่อปี ปีหนึ่งคุณมีรายจ่ายเท่าไหร่สมมติปีหนึ่งคุณมีรายจ่ายอยู่120,000 5 ปี ก็คือ600,000ใช่ไหม5 ปีคือ600,000ทีนี้คุณก็เลือกเบี้ยประกันที่มันเหมาะสมกับรายได้รายจ่ายของคุณ ใช่ไหมคุณก็ดูเอา ส่วนประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุก็ทบทวนเอาว่าสวัสดิการของที่คุณมีอยู่ที่กับที่ทำงาน มีอยู่เพียงพอหรือเปล่าตอบโจทย์ที่ต้องการหรือเปล่า ถ้ามีไม่เพียงพอคุณก็ลองพิจารณาควบคู่ไปกับ ประกันชีวิตนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีเงินมาก มีรายได้ดีพอการทำประกันชีวิตที่พ่วงประกันสุขภาพไว้ในกรมธรรม์เดียวกันตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับ ก็ ผมว่าคุ้มค่ามากกว่า นะครับเพราะว่าเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายออกไปเนี่ย เขาคิดตามอายุด้วยเพราะฉะนั้นอายุน้อยเบี้ยประกันก็ถูกใช่ไหมครับ เพราะว่าคนอายุน้อยความเสี่ยงน้อย นะ ทีนี้ต่อมาเรื่อง จัดพอร์ตการลงทุน คุณก็ต้องจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมด้วยนะครับ คือที่ผมพูดมาเนี่ย เรื่องที่1เรื่องที่2เรื่องที่3เนี่ย ทำพร้อมกันได้หมดเลยนะเพราะว่าคุณที่เท่ากับคุณมีเงินก้อนคุณก็ควรจะกระจายความเสี่ยงนะ จัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสม นะครับ ตอนนี้คุณเป็นวัยทำงาน คุณยังมีเงินคุณยังมีเวลาเก็บเงินได้อีกนาน เพราะฉะนั้นคุณสามารถกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงก็ได้ นะ เพราะว่า สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงส่วนใหญ่ก็จะให้ผลตอบแทนที่สูง นะครับ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงไว้ แต่อย่าลืมว่าการลงทุนมันมีความผันผวนนะครับสิ่งที่มีผลตอบแทนสูง มันก็อาจทำให้คุณเจ็บตัวนะ แต่ยังไงก็ดีนะครับ คุณควรวางแผนจัดสรรการเงิน ให้มันกระจายกระจาย มีคำกล่าวบอกว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดความเสียหาย มันจะได้ไม่สูญเสียไปทั้งหมดนะครับคุณก็ต้องแยก ตะกร้าไว้เอาไข่ไว้หลายๆตะกร้าหน่อย นะ ความรู้ความสามารถในการรับความเสี่ยงของคุณ ที่จะลงทุนไปในการ จัดการจัดพอร์ตการลงทุนมันก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องหาความรู้ใส่ตัวนะครับสมมุติคุณจะไปลงทุนเรื่องหุ้นคุณก็ต้องศึกษาเรื่องหุ้นคุณจะไปลงทุนเรื่องอะไรคุณก็ศึกษาเรื่องนั้นๆไปนะครับ ทีนี้ เรื่องจัดพอร์ตการลงทุนผมว่าเราเอาไว้เป็น EP หนึ่งไปเลยดีกว่านะเพราะว่า มันน่าจะพูดทั้ง EP เลยเรื่องทั้งการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยเพราะเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ นะครับ ผมขอนำเนื้อหาเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไปเป็น EP หนึ่งเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมว่า คุณจะได้รับประโยชน์ได้เต็มที่กว่า ผมก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นิดนึงว่าชีวิตที่อิสระคือชีวิตที่เงินสามารถทำงานให้เราได้แม้กระทั่งเวลาที่เราพักผ่อน นะครับ แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามผมกันใน EP จัดพอร์ตการลงทุนใน EP ถัดๆไปนะครับ โอเคครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ หากคุณมีข้อคิดเห็นนะครับมีปัญหาจะสอบถาม ก็สามารถเขียนเอาไว้ใต้คลิป นะครับไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะตอบทุกความคิดเห็นใครมีข้อแนะนำข้อติชมอะไรก็เขียนไว้ ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะตอบทุกอันเลยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปก็ฝาก สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับใครยังไม่ติดตามนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่แชร์ให้เพื่อนได้ฟัง ก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับฟังคลิปเราบ้างนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมีเงินเก็บมีเงินเหลือใช้ในอนาคตเยอะๆเลยนะครับสวัสดีครับ